ชาวราศีมังกรนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวาหกหกนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างก็แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับนะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับอ่ะเรื่องแรกเขาพูดถึงอะไรโอ้โหเขาบอกว่าในช่วงเดือนนี้นี่นะมักจะมีบรรยากาศมาคุหรือว่าบรรยากาศที่อึมครึมอึดอัดนะครับเกิดขึ้นนะในช่วงเดือนธันวานี้ก็อาจจะต้องทำใจไว้สักหน่อยนะครับกับคนรอบข้างอาจจะเป็นบรรยากาศจากตัวเราเองเนี่ยแหละนะหรือว่าบางทีคนรอบข้างเนี่ยก็สร้างบรรยากาศอึมครึมมาคุให้กับเรานะครับแหมก็เรียกว่าต้องปลงๆไว้สักนิดนึงนะไม่รู้จะว่ายังไงนะก็เรียกว่าอดทนเท่าที่จะทนได้แล้วกันนะครับถ้าทนไม่ไหวก็ให้เดินออกจากสถานการณ์นั้นมานะครับอ่ะไปกันต่อนะครับก็พูดถึงอะไรโห โดนจับจ้องจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าคนที่เขามี power มากกว่าเรานะครับนะไอ้ปัญหาตรงนี้เขาเรียกเป็นปัญหาโลกแตกนะบางทีเนี่ยไม่รู้ยังไงนะเดือนนี้ไม่ค่อยถูกชะตากับมาเจ้านุ่งเจ้านายหัวนุ่งหัวหน้านะครับแม่ทำอะไรก็โดนเพ่งเล็งทำอะไรก็โดนนะสอดส่องไปหมดนะครับก็อาจจะต้องทำใจสักนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรนะอึดอัดคับข้องใจก็ทนกันไปนะครับอ่ะ นะสุดท้ายท้ายสุดนะครับเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยชาวราศีมังกรอาจจะต้องแบกรับภาระอะไรนะแต่ก็บอกว่าเป็นภาระที่คุณเอาไหวแต่ก็บอกว่านานกว่านี้กูก็จะไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะครับนะก็เห็นไหมมันเหมือนว่าตัวเราเนี่ยนะ แบกรับภาระจากคนข้างบนอาจจะเป็นคนที่บ้านนะคนที่เรารักนะครับนะเออบางทีเขาบอกว่าเออถ้าเราไม่ไหวก็อาจจะต้องพูดคุยกับคนที่เขามานะพึ่งพิงเราว่ากันอย่างนั้นเนาะอาจจะเหนื่อยยากได้นะหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาอึมครึมอย่างไพ่ใบแรกออกมาเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับยังไงก็ขอให้ชาวราศีมังกรเจอแต่เรื่องดีๆนะเรื่องที่เป็นมงคลนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ